เบสท์ รักษ์วนีย์ปังมากจัดฉลองช่องยูทูบมีผู้ติดตามทะลุ 5 ล้านด้วยรถแห่รอบเมือง เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ทั้งสวยทั้งเก่งมากความสามารถ ขยันทำงาน ขยันเก็บเงิน มีเงินเก็บก้อนใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อย และยังมีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่อีกด้วยสำหรับสาวเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ลูกสาวคนสวยของนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกสมรักษ์ คำสิงห์ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาฉลองยอดช่องยูทูบคำสิงห์แฟมิลี่แชนแนลที่ร่วมทำกับครอบครัว ซึ่งขณะนี้มีผู้ติดตามทะลุ 5 ล้านคนแล้ว ด้วยการจัดเต็มรถแห่ติดรูปชื่อช่องและพาทุกคนในครอบครัว รวมทั้งหวานใจพระเอกหนุ่มตงตงเดอะสตาร์หรือตงตงกฤษกรกนกธรมาร่วมฉลองด้วยกันพร้อมแคปชั่นว่าฉลอง 5 ล้านซับ ขอแห่รอบเมืองซะหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอให้เฮงๆรวยๆเด้อท่ามกลางความยินดีของแฟนๆที่แห่มาอวยพรกันเพียบว่า ยินดีกับ 5 ล้านซับด้วยจ้า ขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องที่ทำ ขอให้ไปถึง 10 ล้านไวๆ น่ารักทุกคนเลยจ้า ยินดีกับ 5 ล้านด้วยนะคะ พี่สวยมากเลย ปังมากน้อง ขอให้ปังขึ้นเรื่อยๆ ต่อเนื่องเลยนะคะ และอีกมากมาย ทางช่องของเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ